สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตโปรแกรมนี้ค่ะ ที่ว่าลูกค้าสามารถใช้โค้ดพร้อมกันได้ สอง โค้ดนะคะ ที่เป็นโค้ดแถบเขียวแล้วก็โค้ดแถบเหลืองเนาะซึ่งโปรแกรมนี้นะคะจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปนะ วันที่หมูทำคลิปนะคะ จะเป็นวันที่ สี่ สิงหาคมพอดีก็คือเป็นวันแรกของการเริ่มโปรแกรมเลยเนาะจากเดิมที่เราที่เป็นลูกค้าเนี่ยจะเลือกได้แค่โค้ดใดโค้ดเดียวใช่ไหมคะ ตอนนี้เราที่เป็นลูกค้าเนี่ยสามารถใช้โค้ดลดคู่กันได้ สอง โค้ดแล้ว แต่การที่เราจะสามารถใช้โค้ดคู่กันได้แบบนี้นะคะ เราจะใช้ได้เฉพาะกับร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมนี้กับ Shopee แล้วเท่านั้นเนาะ หมูก็ได้มีทำคลิปเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดร้านไหนไม่ได้เข้าร่วมโปรแกรม เราที่เป็นลูกค้าเนี่ยอาจจะเลือกได้แค่โค้ดเอ่อเราที่เป็นลูกค้าอาจจะเลือกได้แค่โค้ดใดโค้ดเดียวเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดร้านไหนเข้าร่วมโปรแกรมก็สามารถใช้ได้สองโค้ดที่เป็นแถบเขียวแล้วก็แถบเหลืองนะ แล้วก็หมูขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง ถ้าเกิดร้านค้าไหนนะคะ ที่เข้าร่วมโปรแกรมด้วย แล้วก็มีโค้ดลดของร้านค้าเองด้วย จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ส่วนลดไปทั้งหมด สาม ต่อด้วยกัน ก็คือต่อแรกโค้ดลดร้านค้า ต่อที่สองโค้ดลดแถบเขียว แล้วก็ต่อที่สามโค้ดลดแถบเหลืองนะคะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่โค้ด Shopee กับโค้ดร้านค้าคืออะไรใช่ไหมคะ โค้ด Shopee ก็คือเป็นโค้ดที่ออกโดย Shopee เลย เป็นโค้ดที่เป็นแถบเขียว แถบเหลือง แถบส้ม แถบแดง หรือว่าเป็นโค้ดที่เราเนี่ยจะต้องไปเก็บที่หน้าแรกของ Shopee ก็คือตรงรถเข็นเขียว ตรงนี้เราจะเรียกว่าโค้ด Shopee ที่ออกโดย Shopee แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ดร้านค้าก็คือออกโดยร้านค้านั้นๆนะคะ จะประมาณนี้ ซึ่งเราก็สามารถไปเก็บโค้ดตามร้านค้าได้ เมื่อเราเก็บโค้ดร้านค้าเสร็จแล้วปุ๊บ ก็มาใช้ส่วนลดของโปรแกรมอันนี้ได้อีกนะคะ อันนี้ก็จะต้องบอกว่า ส่วนลดสามตอนนี้จะต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมตรงนี้ด้วยเนาะ ซึ่งหมูนะคะได้มีทำคลิปเอาไว้แล้วหมูก็ได้มีการเลือกร้านค้าที่เข้าร่วมโปรแกรม แล้วก็ร้านค้าที่มีโค้ดลดของร้านค้าเองด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทำให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเราจะได้ส่วนลดสามต่อได้ยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซื้อกันได้เลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หมูจะยกตัวอย่างเป็นร้านค้าที่มีโค้ดร้านแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นร้านของดรพงศ์นะคะ เขาจะมีโค้ดร้านแบบนี้เนาะ หมูนะคะก็จะกดเก็บโค้ด เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสองโค้ด แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าโค้ดที่เราเก็บนี้ใช้ได้กับสินค้าไหนบ้าง เพราะว่าเขาจะมีป้ายแถบเล็กๆว่าสินค้าที่กำหนดใช่ไหมคะ เราก็คลิกไปเลย เขาก็จะขึ้นรายการสินค้าที่สามารถใช้โค้ดได้นะคะ ที่หมูเลือกเป็นร้านนี้เพราะว่าร้านนี้นะคะ มีทั้งแถบเขียวแล้วก็แถบเหลืองเนาะ หมูก็จะทำการเพิ่มสินค้ารายการนี้ลงไปที่รถเข็นค่ะ จากนั้นหมูก็จะ back กลับไปนะคะ เราจะ back กลับไปที่หน้าแรกเลยนะคะ โดยที่เรานะคะจะไปเมนู รวมโค้ดหรือว่ารถเข็นเขียวนั่นเอง เราก็ติ๊กไปตรงรถเข็นเขียวเลยนะคะ ซึ่งหมูนะได้มีการเก็บโค้ดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นโค้ดแถบเขียวหรือว่าแถบเหลืองแถบส้มแถบแดงเก็บมาหมดแล้วนะคะ หลังจากที่เราเก็บโค้ดกันเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เมื่อกี้เรา add สินค้ากันมาแล้วเนาะ หมูก็จะคลิกไปที่รถเข็นค่ะ ก็จะเจอรายการที่เรา add กันมานะคะ ส่วนลดต่อแรกเลยก็คือเป็นส่วนลดของร้านค้าที่เราได้เก็บกันมาลดไป เก้าสิบ บาท หมูจะกดปุ่มกดใช้โค้ดด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อเป็นการเช็คนะคะว่าเราสามารถใช้คู่ได้สองโค้ดของ Shopee ได้จริงไหม ก็คือแถบเขียวกับแถบเหลืองเนาะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นแถบเขียวสำหรับส่งฟรี หมูจะลองกดดูในส่วนข้างล่างก็คือเป็นโค้ดของแถบเหลือง สามารถใช้คู่กันได้สองโค้ดค่ะ หมูจะกด back กลับมานะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้น กดไปที่ปุ่มชำระเงินค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจ่ายตังค์เนาะ ตรงนี้นะคะในส่วนแรกราคาสินค้า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ส่วนลดของร้านค้า เก้าสิบ บาทเนาะ จากตรงนี้นะคะจะมีค่าส่งอยู่ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งหมูนะคะยัง ไม่ได้กดใช้โค้ดแถบเขียวกับแถบเหลืองคู่กันเนาะ เดี๋ยวเราจะมากดใช้กันค่ะ คลิกไปที่ปุ่มโค้ดลดของ Shopee เราก็จะเจอโค้ดส่งฟรีที่เราสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ส่วนล่างจะเป็นของของร้านที่เป็นแถบเหลืองเนาะ พอหมูคลิกไปก็จะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมูจะลองเอาติ๊กเอาโค้ดของแถบเขียวออกค่ะ ก็จะเหลือแต่ส่วนลดของร้านแถบเหลืองลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไป สามสิบสอง บาทค่ะ หมูก็จะติ๊กแถบเขียวอีกทีหนึ่งนะคะ พอติ๊กคู่กันเนี่ยด้านล่างเขาบอกเลยว่าเราได้เลือกใช้สองโค้ดนะคะ ที่เป็นโค้ดของร้านแถบเขียวแล้วก็ร้านแถบเหลืองจะลดไป สามสิบสอง บาทค่ะ เมื่อเราเลือกโค้ดดูรายละเอียดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กดปุ่มตกลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะกลับมาสู่หน้านี้เนาะ จากเดิมมีค่าส่งใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่าส่งเป็นศูนย์แล้วเขาขึ้นว่าไม่เสียค่าส่ง ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงบรรทัดโค้ดส่วนลดของ Shopee ก็จะเห็นว่าเราได้ลดไปแล้วสองต่อ ก็คือลบสามสิบสอง บาทที่เป็นของแถบเหลือง แล้วก็ได้ส่งฟรีสำหรับร้านแถบเขียวค่ะ จากนั้นเราก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อเช็ครายละเอียดสินค้ากันอีกทีหนึ่ง ราคาเต็มสินค้าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ มีค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาท เราใช้ส่งฟรีไป แล้วก็ส่วนลดนะคะ ก็จะเป็นโค้ดลดร้านค้า เก้าสิบ บวกกับ สามสิบสอง เท่ากับลดไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ ซึ่งหมูจะจ่ายจริงสินค้านี้ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ซึ่งหมูนะคะจะได้ลด สาม ต่อด้วยกันต่อแรกเลยเหมือนเดิม ก็คือโค้ดลดของร้านค้า เก้าสิบ บาท ต่อที่ สอง และ สาม ก็คือโค้ดส่วนลดของที่เป็นแถบเขียวแล้วก็แถบเหลืองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าลดเยอะแล้วก็คุ้มมากๆสำหรับผู้ซื้อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งจริงกันดูว่าจริงๆแล้วเราสั่งได้ไหมลด สาม ต่อขนาดนี้เนาะ หมูก็จะเปลี่ยนวิธีการชำระเงินนะคะ เป็นเก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะกดสั่งสินค้านะคะ อย่าลืมเช็คราคาให้ดีอีกทีนึงนะ เมื่อเช็คทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยกดปุ่มสั่งสินค้าค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือสั่งได้แล้วสำหรับปลายทางกดกลับไปยังหน้าแรกค่ะ สำหรับโปรแกรมนี้สามารถซื้อได้จริงนะคะ
เรียบร้อยนะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้อีกเช่นเคย ถ้ามีอะไรดีๆมาอัปเดตหมูจะมาแชร์ให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ